มาที่นี่นะคะได้เจอเพื่อนจากหลายประเทศมากๆเลยค่ะ ซึ่งแต่ละคนน่ารักกันมากๆเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวนะคะวงศานานะคะ ชื่อเล่นชื่อปามี่ค่ะ ตอนนี้เรียนอยู่ที่ University of Illinois at Chicago ค่ะ ปีแรก Freshman Year สาขา Computer Science วันนี้เราจะมารีวิวเพื่อนของเราค่ะ
เริ่มแรกเลยนะคะ เราก็จะเจอเพื่อนในคลาสใหญ่ๆแบบนี้ ที่มีนักเรียนหลายร้อยคนเลยค่ะ อันนี้คือคลาสเคมีนะคะ แล้วก็มีห้องอีกแบบที่เป็นห้องประมาณ ยี่สิบ คนค่ะ อย่างเช่นคลาสคณิตเป็นต้นค่ะ มาที่นี่นะคะได้เจอเพื่อนจากหลายประเทศมากๆเลยค่ะ ซึ่งแต่ละคนน่ารักกันมากๆเลยค่ะ friendly กันมาก ส่วนใครที่กลัวเหงานะคะ ไม่ต้องกลัวเลยค่ะ นี่ค่ะ มีเพื่อนพากลับบ้าน วันหยุดก็หาเวลาไปเที่ยวกับ roommate อย่างเช่นไปเที่ยวใน downtown นี่ค่ะไปเที่ยวกันสี่คนนั่งรถไฟไป วันที่เหลือก็คือพากันติว หาของกิน ถ่ายรูปสักหน่อย มาที่นี่คนไทยก็เยอะเหมือนกันนั่นแหละ friendly กันทั้งนั้น มีคลับสำหรับคนไทยด้วยนะจะบอกให้
วันนี้ปามี่จะมาบอกนะคะว่าทำไมถึงต้องเลือกพี่ๆ อี เอฟ แอล ค่ะ หนึ่ง พี่เขาหาทุนให้ สอง พี่เขาช่วยเรื่องการหาที่พักค่ะ สาม พี่เขาช่วยเรื่องหา meal plan แล้วก็สี่ เวลาเรามีปัญหาอะไรเนี่ย พี่เขาตอบไลน์เร็วมากเลยค่ะ ตอบแชทเร็วมากๆ เพราะฉะนั้นพี่เขาเป็นหนึ่งตัวเลือกที่ดีเลยนะคะสำหรับใครที่ต้องการไปเรียนต่อที่อเมริกา ก็สามารถติดต่อพี่เขาได้เลยค่ะ และอีกอย่างนะคะ วันนี้ Thanksgiving ค่ะ Happy Thanksgiving นะคะ
Happy Thanksgiving.